ทีมแม่ยกของประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็มีคุณชวนมีคุณอภิสิทธิ์มีมาดามเดียแล้วก็มีสิริโชคโสภาแล้วก็มีแกนนำของประชาธิปัตย์อีกหลายคนโดยสิริโชคโสภานั้นเนี่ยเป็นผู้รายงานข่าวการพบปะกันครั้งนี้แล้วก็เป็นผู้ที่เสนอภาพนี้เป็นลำดับแรกแต่ก่อนหน้านี้มีรายงานมาแล้วว่าในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงคือเป็นรายงานอย่างเป็นทางการก็คือว่าจะต้องมีการประชุมพรรค ในการประชุมพรรคเนี่ยเขาก็มีสูตรของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะที่คุยกันอยู่ในเวลานี้มี2สูตรด้วยกัน สูตรที่1คือ2สูตรก็คือแบ่งเป็น2กลุ่มนั่นแหละสูตรที่1กลุ่มของเลขาเฉลิมชัย จะเป็นเลขาคนเดิมคือเฉลิมชัย ศรีอ่อนแต่หัวหน้าพรรคนั้นเนี่ยจะดันมาดามเดีย ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคหญิงคนแรกของประชาธิปัตย์ สูตรที่2กลุ่มคนเก่าคนแก่ในพรรค จะดันจะอุ้มคุณอภิสิทธิ์กลับมาฟื้นฟูพรรค แล้วก็จะให้คุณเดชอิศม์เป็นเลขาธิการพรรคอันนี้2สูตรนะคะในประชาธิปัตย์แต่อย่างไรก็ตามในการจัดประชุมวิสามัญการจัดประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี 66 ของประชาธิปัตย์ที่จะมีขึ้นใน 9 กรกฎาคมนี้ที่โรงแรมเดิมเลยคือมิราเคิลแกรนด์เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เพราะหัวหน้าพรรคลาออกในคืนเลือกตั้งกรรมการก็หมดไปต้องเลือกหัวหน้าเลือกกรรมการชุดใหม่เขาบอกว่าต้องจับตามองว่าเกมนี้ใครจะเป็นแม่ทัพคนใหม่ของประชาธิปัตย์
ค่ะ
เพราะประชาธิปัตย์นั้นถอยกรูดลงมาเรื่อยๆจาก 165 เหลือ 55 จาก 55 ตอนนี้เหลือมาเพียงแค่
25ค่ะอืม
25 ถอยกรูดลงมาเรื่อยๆเขาบอกเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว แล้วประชาธิปัตย์ก็ลาออกกันไปหลายคนไปพลังประชารัฐบ้างละไปอยู่ รวมไทยสร้างชาติบ้างละจะทำยังไงกับประชาธิปัตย์ในเวลานี้ก็ต้องหาแม่ทัพคนใหม่
อืม
กรรมการชุดใหม่ที่อาระอารามงานนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเพราะมันเป็นปฏิบัติการภารกิจกอบกู้ประชาธิปัตย์ที่เป็นสำนักตักกศิลาของการเมืองไทยเป็นสถาบันทางการเมืองไทยเพราะมีอายุยาวนานมาก เขาบอกว่าหลังจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยความพ่ายแพ้ของประชาธิปัตย์เขาเรียกว่าถอยกรูดพ่ายแพ้หมดรูปเลยยิ่งกว่าปี 62 รวมกัน2ระบบทั้งเขตและบัญชีรายชื่อ 25 คนกทมไม่เหลือเลย
อืม
เป็นการไม่เหลืออีกครั้งหนึ่งเลยนะกทมนี่ไปหมดเลยคุณจุรินทร์เนี่ยลาออกไปแล้วผู้ท้าชิงยังไม่มีใครออกมาประกาศอย่างแน่ชัดว่าใครจะท้าชิงแต่มีความเคลื่อนไหว ที่พอจะมองเห็น ความเคลื่อนไหวคือ 1. คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรค 2. เดชอิศม์ ขาวทองสสสงขลาอดีตรองหัวหน้าพรรครับผิดชอบภาคใต้และล่าสุดคุณกรณ์ปฏิเสธแล้วนะคะที่มีข่าวว่าคุณกรณ์เนี่ยชาติพัฒนากล้าจะกลับพรรคประชาธิปัตย์คุณกรณ์ออกมาปฏิเสธแล้วว่าผมไม่กลับพรรคประชาธิปัตย์นะยืนยันว่าจะอยู่กับชาติพัฒนากล้าต่อไปและถ้ามีการพูดเรื่องนี้อีกให้ถือว่าเป็นการข่าวลืออันเป็นไม่เป็นมงคล ทีนี้ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้คุณอภิสิทธิ์กับเดชอิศม์เป็นตัวเต็งคู่แรกที่ชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดชอิศม์มีตัง อภิสิทธิ์มีบารมี คุณอภิสิทธิ์มีกองหนุนมีบารมีกองหนุนสำคัญคุณอภิสิทธิ์คือคุณชวน หลีกภัยคุณบัญญัติ บรรทัดฐานพ่อยกแม่ยกของพรรค เดชอิศม์นั้นมีเฉลิมชัย ศรีอ่อนเพื่อนซีอดีตเลขาพรรคเป็นเพื่อนซีมีชัยชนะเดชเดโชนครศรีธรรมราชเป็นลมใต้ปีกของเดชอิศม์3คนนี้เป็นกำลังหลักในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเพราะว่าเป็นคนที่ มีเงินมีทุนเป็นถุงเป็นถัง มีทุนเป็นถุงเป็นถังอย่างไรก็ตามคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอาจจะดูเสียเปรียบเพราะต้องเจอกฎเหล็กจากพรรคที่กำหนดว่าผู้มีสิทธิ์โหวตเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค ผู้มีสิทธิ์โหวตเนี่ยมีทั้งหมด 374 ประกอบไปด้วยกรรมการบริหารชุดรักษาการ1ละ สมาชิกพรรคที่เป็นอดีตหัวหน้าพรรค1ละ อดีตเลขาพรรคอีก1ละสสปัจจุบัน 25 คนอีก1ละ สมาชิกพรรคที่เป็นรัฐมนตรี2คน และอดีตรัฐมนตรี19คน อดีตสสที่ยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่85คน สมาชิกที่เป็นนายกอบจ.หรืออบจ.ที่พรรคส่งลงสมัคร1สมาชิกอบจ.1สมาชิกพรรคจากสาขาจังหวัด20คนตัวแทนประจำจังหวัด172คนและอื่นๆอีก20ทีนี้ข้อบังคับพรรคของประชาธิปัตย์ กลุ่มที่มีน้ำหนักเสียงในการโหวตมากที่สุดคือกลุ่มสส เพราะกลุ่มสสจะมีค่าน้ำหนักในการโหวตนั้น 70% ปัจจุบันสสมีอยู่25คน ข้อมูลระบุว่า25คนเนี่ย ก็หลงไหลใฝ่ฝันคุณเดชอิศม์ไปแล้ว17ทั้งสสและนครศรี ที่เหลือ25เนี่ยคืออยากจะอุ้มคุณอภิสิทธิ์กลับมากอบกู้พรรคมีเพียง6นะมีเพียง6 2ใน6ชัดๆเลยคือคุณชวนกับคุณบัญญัติ จะเห็นได้ว่าภายนอกแม้ว่าคุณอภิสิทธิ์จะมีภาษีแฟนคลับพรรคให้ความนิยมชมชอบมากกว่าคุณเดชอิศม์แต่เงื่อนไขในการให้น้ำหนักเสียงโหวตจากสสปัจจุบันเนี่ยที่มีน้ำหนัก 70% ทำให้เสียงของคุณอภิสิทธิ์นั้นเนี่ยเหลือน้อยกว่าเดชอิศม์เยอะมากแม้จะมีคุณชวนคุณบัญญัติก็ตามที ฝั่งเดชอิศม์เนี่ยมีเฉลิมชัยซึ่งมีทุนเป็นถุงเป็นถังเดชอิศม์มีเงินเป็นถุงเป็นถังชัยชนะเป็นถุงเป็นถัง3ถุง3ถังผนึกกำลังสู้เต็มที่เพื่อที่ต้องการกุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในพรรคประชาธิปัตย์และตั้งเป้าว่าดูว่าจะไป เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยซ้ำ คือเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะไปร่วมรัฐบาลกับเขาด้วยกับก้าวไกลด้วยแต่ทีนี้เฉลิมชัยเดชอิศม์และชัยชนะเขาก็บอกว่าเมื่อเลือกกันเสร็จแล้วเนี่ยฝ่ายเขาชนะปุ๊บฝ่ายนี้แหละค่ะจะดันเอามาดามเดียขึ้นเป็นนายหญิงคนแรก
อืม
ของพรรคประชาธิปัตย์มาดามเดียจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็จะมาดูว่าเฉลิมชัยเดชอิศม์หรือชัยชนะใครจะเป็นเลขาธิการพรรคซึ่งมองตรงนี้แล้วเฉลิมชัยคราวที่แล้วไม่ลง เป็นเลขาที่ไม่ลงเดชอิศม์ ก็มีพลังแข็งแกร่ง
ค่ะ
ชัยชนะก็มีพลังแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าถ้ามาดามถ้าสามคนนี้
อืม
รวบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดผักในเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในพรรคประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยนะคะคือเฉลิมชัยเดชอิศม์ชัยชนะรวบตึงหมดเรียบร้อยแล้วจะดันมาดามเดียขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคหญิงคนแรกของประชาธิปัตย์ซึ่งมาดามเดียเนี่ย ก็คือภรรยาคุณฉายบุญนาค
ค่ะ
คุณฉายบุญนาคก็คือกลุ่มเนชั่นกรุ๊ป
อืม
ก็จะมีทั้งทุน แล้วก็มีทั้ง อิทธิพลสื่อ
อืม
มีทุกอย่างครบถ้วนกระบวนความก็จะเป็นประชาธิปัตย์ผลัดใบครั้งยิ่งใหญ่นะนี่ก็เป็นข้อความเคลื่อนไหวล่าสุดของพรรคประชาธิปัตย์ก็จริงๆได้เห็นว่ามาดามเดียนั้นอยู่ใน งานเลี้ยงด้วยแต่สิริโชคโสภาล่าสุดคือสาธิตปิตุเตชะนั้นเนี่ยออกมาประกาศเลยว่าชูธงอุ้มคุณอภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์สิริโชคโสภาก็อุ้มคุณอภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์ในภาพนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
อืม งั้นในภาพนี้
ยกเว้นมาดามเดียที่เรายังไม่ทราบแต่ทุกคนนี่คืออุ้มคุณอภิสิทธิ์กลับพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ อืมแต่มีมาดามเดีย1คน
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ต้องลุ้น
นอกนั้นคือเอาคุณอภิสิทธิ์กลับหมดเลยเพราะว่ากทมเนี่ยโอ้โหร่วงกาวรูดอย่างเนี่ยออนอนงเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่เคยก็เคยเจอมาดคราวที่แล้วล่วงไปแล้วคราวนี้หนักข้อไปอีกค่ะหลายจุดหลายพื้นที่เลยอย่างพงศธรอย่างเงี้ยโอ้ทำงานกทมมายาวนาน
อืม อืม แต่ก็ไม่ได้
ได้คะแนนเยอะแต่ก็แพ้ก้าวไกล
อืม ค่ะ
นี่เป็นต้นทีมนี้ทั้งหมดเลยถ้าเอามาดามเดียอ่อนนี่นะคะคือทีมของอภิสิทธิ์หมดเลย
อือฮึ
อภิสิทธิ์หมดเลยทีมนี้ค่ะ นี่ก็ คุณหญิงกี
ค่ะ
นะคะกราบสวัสดีคุณน้าค่ะนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทีนี้อ้าวจากประชาธิปัตย์เราไปดูรวมไทยสร้างชาติเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อเช้าเมื่อกี้ที่เรารายงานว่าคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยพาสสเนี่ยไป
สส
รายงานตัวซึ่งบางคนเนี่ยอยู่เมืองนอกบางคนอยู่ต่างจังหวัดคือยังมาไม่ครบแต่คนที่ไม่ได้มาเลยเนี่ยคือหัวหน้าพรรค
ค่ะ
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมหัวหน้าพรรคไม่มา
อืมคุณพิมพ์ไม่มา
บอกว่าเนื่องจากว่ายังเป็นเลขานายกอยู่ คือต้องลาออกไงยังไงที่สุดแล้วเนี่ยให้รักพลเอกประยุทธ์ยังไงก็ตามทีหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ต้องลาออก เพื่อที่จะมาเป็นสส
ค่ะ
รับเงินเดือนนะทางเดียว
อืม
แล้วก็เป็นผู้นำของรวมไทยสร้างชาติจะมาสองนี่ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ก็เลยวันนี้พรุ่งนี้มาก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวหัวหน้าพรรคจะมาทีหลัง
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store